สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมออฟฟิศบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรัคชั่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียกสั้นๆว่าบริษัททีมเทิร์ฟนะครับ บริษัททีมเทิร์ฟเนี่ยก่อตั้งมาประมาณ 8 ปีแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่า 15 ปีในเรื่องของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับผมฮะบริษัททีมเทิร์ฟทำอะไรบ้างก็คือ 1 ในเรื่องของงานเราเนี่ยก็คือก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ 2 ก็คือในเรื่องของการก่อสร้างโครงหลังคาเหล็กนะครับที่ คุมสนามบอลอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถรับงานทั้งโปรเจกต์ได้นะครับ ตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานฐานราก งานโครงเหล็ก งานสนามบอล รวมถึงงานไฟ งานตะข่าย งานโก ทุกงานที่เกี่ยวกับสนามกีฬาหญ้าเทียมนะครับ เราสามารถรับเองได้หมด ซึ่งเป็นช่างโดยตรงของบริษัทนะครับ ฮะผลงานจริงๆมีอยู่มากมายนะครับ เราก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยไม่น้อยกว่า 300 ที่ นะครับ แล้วก็มีโดมอีกหลายที่นะครับ โครงหลังคาเหล็กอีกหลายที่ที่สร้างกับเรานะครับผมฮะ รูปแบบ ของการรับงานบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรัคชั่นนะครับผมฮะก็จะมีทั้งการรับงานทั้ง ในทางเอกชน แล้วก็งานราชการนะครับ ในงานเอกชนและงานราชการนะครับ ซึ่งงานเอกชนเนี่ยก็แยกเป็นเอกชนบริษัทใหญ่นะครับ แล้วก็งาน เอกชนในรูปแบบของบุคคลนะครับ ในบุคคลก็จะเป็นแบบไหนก็คือในสนามเช่านะครับ ตามท้องถิ่นต่างๆ อันนี้เราก็ รับหมดสามารถที่จะทำงานผ่านไปด้วยดีทุกเคสไม่เคยทิ้งงานนะครับฮะส่วนในรูปแบบเอกชนบริษัทใหญ่นะครับ ก็จะมีทั้งเอกชนที่ มีงาน safety สูงๆนะครับ แล้วก็งาน safety แบบทั่วไปนะครับ ซึ่ง ทางบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรัคชั่นก็ผ่านมาด้วยดีนะครับผมสามารถผ่านงานพวกนี้ได้หมดแล้วนะครับ สามารถทำงาน safety สูงๆได้ โดยมีทีมงานที่มืออาชีพ และมีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงนะครับ ส่วนในรูปแบบของงานราชการนะครับ งานราชการเนี่ยกว่าจะเข้าได้ก็ต้องมีโปรไฟล์ก่อนนะครับผมฮะโปรไฟล์อย่างไรบ้างก็คือต้องมีผลงานราชการนะครับ ซึ่งตอนนี้ผลงานเอกชนเขาก็ยอมรับบางส่วน แต่ว่า ถ้าดีเลยก็คือเอาผลงานราชการเนี่ยเข้ารับงานอีกทีหนึ่งอย่างเช่นผลงาน 5 ล้านเนี่ยก็สามารถรับงานได้ 10 กว่าล้านนะครับผมฮะ ต้องมีรูปแบบของผลงานก่อน ผลงานอย่างน้อยเนี่ย 40% ของมูลค่างานนะครับส่วนมากราชการก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ อบต หรือเทศบาลนะครับ เราก็ผ่านงานมาหมดแล้วนะครับผมฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดนะครับ ที่มี ราคาสินค้าผันผวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กขึ้นถึง 100% ในช่วงนี้ เราก็สามารถที่จะทำงานได้จบได้ เนื่องจากเราเป็นบริษัทเราไม่สามารถทิ้งงานได้นะครับ